สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะพี่น้องกับเพจบ้านสวนจุฬาภรณ์พี่น้องพี่น้องมื้อนี้มีของดีสิมาโชว์นอนเฝ้าเอาเลยเด้อพี่น้องนี่มาเบิ่งมาเบิ่งมันคืออิหยังนี่
อีหยังล่ะของดี
อิหยังอิหยังเอาเห็ดหยัง
เอ้ย
เห็ดอิหยังเอา
เห็ดไข่
มีผู้ใดรู้จักบ่เอา
เห็นบ่พี่น้องแม่นเห็ดไข่บ่หน้าหน้าเขียวๆดอกนี้คือดอกน้อยแท้ ดอกน้อยนะโอ้ย พี่น้องสิเอาไปซุป บ่ต้องเอาเอาเลยก็ได้เออ อืม ดอกนี้ดอกดอกน้อยพี่น้อง
ดอกน้อยๆ
มีดอกหนึ่งกำลังอดเตาะ เอาพี่น้องวางไว้สักวันนี้ดอกหนึ่งนะพี่น้อง
พี่พี่พี่ของแท้
บานแล้ว อืม
นี่แก้วมังกรเด้อพี่น้องเด้อ
บานแก้วมังกร ดอกหักเด้อ อืม ดึงเอาเลยอืม
อืมบักใหญ่เลย
อืม พี่น้องเอาไปซุป
เดี๋ยวเก็บซ้ำมือ
ต้มซุป <laughs> ยังถือว่าดอกหน่อยอยู่เด้พ่อดอกมื้อนั้นดอกใหญ่กว่านี้จักหน่อย ได้สองดอกจ้ะพี่น้องแล้วมันย่างไปเบิ่งหม้องนี้อีกมีบ่
มาพี่มาพี่จะพาเบิ่งอีกหม้องหนึ่ง
ฮะ ไปพี่น้อง ย่างไปเบิ่งอีกหม้องหนึ่ง
มาเบิ่งมาเบิ่ง
ย่างเข้ามายามใดก็ได้กิน
บ่เคยพลาด
โลด เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สวนอันแก้วมังกรเฮา พุ่นน่ะมันเกิดอยู่ในใน
อู้พี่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 
พุ่นน่ะ ว้าดอกนี่นะ โอ้พี่น้องมาเบิ่งดอกนี่บักใหญ่เลยนี่โคโมอยู่
บ่ผู้ใดเบิ่ง
เบิ่งแน่ เกิดน่ะคือมาเกิดจังซี่ล่ะฮะ น้ำไม้ไผ่นี่พี่น้อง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 ว่าซั่น นี่กำลังเกิดตะปอตะแปะนี่พี่น้องเห็นบ่ สองดอกน้อยๆขาวๆน่ะ อืม ดอกนี่แม่เป็นตาแซ่บเนาะ โอ้ย
อืมใหญ่คัก
ป่นคือสิหอมๆอืมดมมึงก่อนเด้อบาดทีนี้ดมมึงก่อนอืมพี่น้องดอกมันแหม อืมกินเห็ดไข่ ออกเลยพี่น้องเห็ดไข่เนาะจ้ะเกิดไว้นี่หลายกี่อยู่มื้ออื่นมื้ออื่นสิได้มาเก็บใหม่เอ้ากล้องก็บ่ซูมเนาะ
นี่อันนี้อันหนึ่ง
นี่ อย่าไปอันเคลียร์มันเด้อสิบ่ค่อยใหญ่พุ่นทางในพุ่นข้างเงาต้นสบู่ดำแม่อัน สองดอกเฮี้ยงกันเลยแหม
นั่นน่ะ
อืม
พี่พี่พี่น้องมาเบิ่ง
อืมอย่าไปใกล้มันเด้อ
สามพุ่นเห็นบ่พุ่นทางในพุ่น้
สามดอกพุ่นตัวนั่นน่ะโอ ยกำลังสิพ่นดินมานั่นพี่น้อง นี่ซูมให้เบิ่งนั่นนั่นเห็นบ่ขาวๆนั่นแม่นดอกเห็ดไข่เด้อนั่นน่ะทางในอีกมันหกก็เลยบ่กล้าหม่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะนี่อันดอกหนึงน่ะอันมื้อนั้นมันมาเสียบอยู่นี่แล้วไม่เห็นดอกมัน อันว่าสิเอาดินไปถมเห็ดไข่ดอกมันเปื่อยว่าซั่น เห็นแต่ดอกนี่แล้วอยู่ในดินก็เลยเซาขุดดินเนาะจ้ะอืมพี่น้องเห็ดไข่ออกอยู่หน้าเถียงนาเฮานี่ล่ะบริเวณนี้มันเคยออกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะออกอยู่เป็นประจำออกทุกปีเนาะจ้ะ
ไม่เป็นทุกปี
อืมได้กินทุกปีระวังเหยียบเด้อ เดิมที่มันเป็นคอกควายเก่าจ้ะพี่น้องตรงนี้ เป็นคอกควายเก่าเฮาเฮาเอาแก้วมังกรมาปลูกใส่ ปลูกใส่แล้วอั่น เห็ดเพิ่นมาเกิดบัดทีเนี่ย ก็เลยเป็นผลพลอยได้ปกติอยู่นี่ก็มีเด้อั่น
ปกติมันน่าจะหลายกว่านี้แต่ไก่มันเคลียร์คัก
แม่น ไก่มันเขี่ยเนาะจ้ะพี่น้องทางอันนี้ออกก็ได้ตัวอัน อัน ต้นบักขามเนี่ย <laughs> เพียมันย้ายมาออกต้นพีแทนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะในมื้อนี้ได้จักดอก
สาม
สามดอกพี่น้องพอได้ซุปหนึ่ง
ใหญ่ๆเลย
แนวกินแลงเนาะจ้ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจบ้านสวนวชิราภรณ์แหน่เด้อจ้า